นิยายเสียงเรื่องเปลวไฟบันดาลแค้น โดยชีวิตติดสโลว์ ตอนที่ 1 มารยาซาตานในพันธะ ณ คฤหาสน์หลังงาม ลลิตาในชุดเรียบง่ายก้าวเดินเข้ามาในห้องทำงานของนักธุรกิจหนุ่ม ด้วยความจำเป็นเรื่องหนี้สินของบ้านที่กำลังจะถูกยึด ซึ่งติดจำนองอยู่กับบริษัทของเขา ธนภัทรนั่งไขว่ห้างบนเก้าอี้หนังอย่างโอหัง เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีเข้มที่ขับให้ใบหน้าหล่อคมดูเย็นชาและเปี่ยมไปด้วยอำนาจ ดวงตาคมกริบกวาดมองหญิงสาวตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า เหมือนกำลังตีราคาสินค้า เธอคงรู้ใช่ไหมว่าการมาทำงานกับฉันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือพันธะ เสียงเข้มดุดันของธนภัทรกลืนลึกเข้าไปในความรู้สึกของเธอ ลลิตากลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ค่ะ ฉันพร้อมทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับงาน ขอแค่ฉันได้บ้านหลังนั้นคืนมา ธนภัทรยกยิ้มมุมปากอย่างมีเลศนัย แววตาเต็มไปด้วยความพึงพอใจและเย้ยหยัน เขารู้ดีว่าบ้านที่อีกฝ่ายห่วงนักหนาเพราะมันคือบ้านเก่าของตระกูลที่เคยหักหลังพ่อของเขา ความแค้นที่สั่งสมมานานพลุ่งพล่านอยู่ในอก เขาไม่ได้ต้องการให้เธอมาเป็นผู้ช่วย แต่ต้องการให้เธอมาเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญในการชำระแค้นในครั้งนี้ ดี เพราะงานแรกของเธอไม่ใช่การจัดตารางนัด แต่คือการทำตัวเป็นคนรักของฉัน ลลิตาเบิกตากว้างอย่างตกใจ คะ ไม่เอาแบบนี้นะคะ อย่ามาทำตัวไร้เดียงสาไปหน่อยเลยลลิตา ธนภัทรลุกขึ้นยืนเต็มความสูง ทำให้เงาของเขาทาบทับร่างของคนตัวเล็กกว่า เธอต้องการเงินไปไถ่บ้าน ฉันต้องการเธอมาเป็นหมากในการแก้แค้น เธอแค่แกล้งรักฉัน ทำตามที่ฉันสั่ง แล้วเธอจะได้บ้านคืน หญิงสาวน้ำตาคลอเบ้า สองมือสั่นเทาด้วยความอับจนหนทาง แต่นึกถึงภาพบ้านของแม่ที่กำลังจะถูกรื้อทิ้ง ความจำเป็นที่บีบคั้นทำให้เธอต้องพยักหน้าอย่างจำใจต่อโชคชะตา ธนภัทรเห็นการยอมจำนนนั้นแล้ว ความรู้สึกสะใจก็แล่นพล่านเข้ามาอย่างรวดเร็ว เขายื่นหน้าเข้าใกล้ จนเธอสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆที่เปี่ยมไปด้วยกลิ่นอายของอำนาจ จำไว้ลลิตา เธอไม่มีสิทธิ์เลือก เธอเป็นของฉัน เขากระชากเธอเข้ามาในอ้อมกอด ก่อนประทับจูบที่เร่าร้อน จูบนั้นเต็มไปด้วยความหยาบกระด้าง มันคือจูบแรกที่เต็มไปด้วยไฟแค้นและรสชาติของพันธะที่ถูกผูกมัดอย่างไม่เต็มใจ จูบหวานปนขมจนลลิตาแทบจะทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความเจ็บปวด จบตอนที่ 1 อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณสโรด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไปหรือเรื่องใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ